สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผมซานาซัมนะครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่แม่น้ำนะครับก็คือเป็นสถานที่เอาไว้ล่องแพโดยเฉพาะนะครับทุกคนครับด้านหลังของผมนี้นะครับก็จะเป็นฟาร์มช้างนะครับทุกคนเห็นไหมครับคือมีช้างเยอะมากๆนะครับวันนี้นะครับผมมาที่นี่นะผมตั้งใจที่จะมาล่องแพโดยเฉพาะเลยนะครับแต่ว่าคือแพยางก็ไม่มีนะครับนักท่องเที่ยวก็ไม่มีนะครับร้านก็ปิดไปเยอะมากๆนะครับผมไม่สามารถหาแพได้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเรามาทั้งทีนะครับยังไงเราก็ต้องล่องแพให้ได้นะครับทุกคนครับ ในมือของผมนะครับมีลูกโป่งนะครับนี่ทุกคนวันนี้นะครับผมจะใช้ลูกโป่งนะครับในการล่องแพในวันนี้นะครับโอเคนะครับผมจะใช้ลูกโป่งนะครับเป่าเป็นลูกเป็นลูกนะครับแล้วก็ต่อเป็นแพนะครับทุกคนแล้วก็ล่องลงมาตามแม่น้ำนี่นะครับมาดูกันนะว่าลูกโป่งเนี่ยสามารถเอามาล่องแพได้จริงๆไหมนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะทำการสูบลูกโป่งก่อนนะครับ ประมาณลูกขนาดนี้นะครับทุกคนน่าจะได้อยู่นะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้แล้วนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับ น่าจะโอเคอยู่นะครับไม่รู้ว่ามันสามารถลอยน้ำได้หรือเปล่านะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะไปลองล่องดูนะครับว่ามันสามารถขึ้นแล้วก็ล่องลงมาตามแม่น้ำได้หรือเปล่านะครับไป ตอนนี้นะครับทุกคน ลูกโป่งนะครับ เริ่มแตกแล้วนะครับ ดูครับ เป็นรูเป็นรูแล้วครับ คือแตกไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่นี้เองนะครับ คือสรุปแล้วนะครับ มันสามารถใช้ลูกโป่งนะครับ เป็นแพยางนะครับ แล้วก็ล่องตามแม่น้ำได้นะครับทุกคน หายห่วงเลยนะครับ เพียงแค่อย่าไปโดนอะไรที่มันแหลมๆนะครับ เพราะฉะนั้น นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะแตกนะครับ เป็นรูเลยนะครับ นี่ครับ เอาทำเป็นเสื้อชูชีพก็ได้นะครับทุกคน นี่ไง โอ๊ย แตก สรุปนะครับทุกคนครับ ลูกโป่งนะครับ สามารถล่องแพได้นะครับ เอามาใช้ล่องแพ เอามาเล่นสนุกๆได้นะครับทุกคนครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอามาใช้จริงจังนี้ไม่น่าจะรอดนะครับทุกคนครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ <laughs> โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ วันนี้ บ๊ายบาย